เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม OJ VP เช่นเคย วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นMinecraft เอาชีวิตรอด part ที่1นะ ที่จริงผมก็ทำไปแล้วแหละแต่ ผมลืมนะ ผมสลับคลิปมั่วไปหมดเลย ผมก็เลยแบบจะมาเริ่ม part 1ใหม่นะ มา การเริ่มชีวิตก็เราก็ต้องตัดไม้ แต่ผมเห็นหมู่บ้านด้านหน้านู้น ผมไม่ได้ใช้ seed นะ ผมจือจริงๆ ตัดไม้ก่อน ถ้าเราไม่มีไม้เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลย โอเคตัดไม้ไป รังผึ้งเราจะไม่ยุ่งมันก่อนนะ โอ้ยตกใจ โอ้โห ตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่าจะโดนผึ้งต่อยซะแล้ว ตัดไปตัดไป แต่ผมขอเวลาตัดไม้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคลิปมันยาว ผมก็เลย จะเร่งเวลานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดไม้ต้นแรกไปเสร็จแล้วนะ ตะกี้ต้นอ่อนเอาสัก3ต้นก่อน ไปที่หมู่บ้านกัน ไปสำรวจหมู่บ้าน เผื่อจะมีของดี ปึ๊บ ถ้ามีเสียงลมมารบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยวผมมานะครับแป๊บหนึ่ง ผมมาแป๊บหนึ่ง โอเคครับมาแล้วครับผม ตะกี้ก็ผมไปเคลียร์พื้นที่มานะ ผมกลัวพื้นที่มันจะเต็มก่อน เพราะผมเคยแล้วครั้งหนึ่ง พื้นที่เต็มทีนี่ ต้องเริ่มใหม่หมดเลย โอเคไปต่อเลย ขโมยเตียงแป๊บหนึ่งเอาไปเตียงเดียวก่อนนะ ตรงนั้นมีผัก นั่นก็เล็มตรงนี้ใช่ไหม จะขับดาบก่อน อันนี้ ไม้แปรรูปเอามาเยอะๆเลย โต๊ะครับ สติ๊ก ประมาณนี้ก่อน โอเค ดาบ ขวาน pickaxe ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วก็เราจะขุดดินนะ พอแล้วแหละ นั่นก็เล่ม <coughs> ถ้าเสียงผมเบาไปก็ขออภัยด้วยนะ มาเลยนั่นก็เล่ม นี่แน่ อุ๊ย โอ้ my god มันตีถึงด้วย นี่ไง นี่ไง ตายซะ นี่ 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 ตายซะ ไปใกล้หน่อย มาใกล้หน่อย นี่ นี่ โอเค ตายแล้ว ตีเกือบตายไป ปึ๊บ ได้เหล็กมาเท่าไหร่ ได้เหล็กมา3 โอเค ก็ยังดีนะ เดี๋ยวเราไปหาบ้านที่มีกล่องก่อน อุ้ย ขึ้นไปบนนี้ ไม่มีทางขึ้นด้วย มีกล่องไหม มีกล่องไหม ไม่มี หลังนี้มีกล่องไหม น่าจะไม่มี โอเค อึบ เอือ โอ้โห เจ็บ โดนแล้วเนี่ย หลังนี้น่าจะมีกล่องนะ นี่ไง มีแอปเปิลเอามาเลย ขนมปัง หนังสือ มันฝรั่ง แอมเมอรัล ดอกไม้เหรอ ไม่เอาดีกว่า แล้วก็ขโมยกล่องไปด้วย จะได้ไม่ต้องคราฟ โอเค แล้วก็ต้องเก็บดอกไม้มาอยู่ดี นี่มีกล่อง โอเค แอปเปิล ทุบกล่องไปเลย โอเค ไป เดี๋ยวกินขนมปังก่อนนะ หิวแล้ว ปึ๊บ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> ทีละครั้งเล่นๆ มีกล่องไหม ขอปล้นหน่อย ไม่มี โอเค ปึ๊บ ตรงนั้นกองฟาง เดี๋ยว ขอปล้นของก่อนแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มี ปึ๊บ ไม่มี ใช่ไหม ไม่มี โอเค สวัสดีเจ้าวัว มองอะไรเนี่ย ปึ๊บ ปล้นแค่นี้ก็พอละไปแล้วก็ไปปล้นอันนั้น ไปปล้นกองฟางนะ อยู่ทางไหนแล้ว ปึ๊บ เอ้ากองฟางอยู่ไหนแล้วอะ เฮ้ยอ๋อนี่ไง นึกว่าหาย ปล้นไป สักหนึ่งกอง จะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์นะ เป็นคนดีไม่ฆ่าสัตว์ ปึ๊บ โอเคหนึ่งกอง หมดแล้วไป หาที่สร้างบ้านดีกว่า เราจะไม่ปล้นบ้านของ ชาวบ้านนะแต่เราก็ปล้นเตียงมาแล้วเตียงหนึ่ง ไปตัดไม้เพิ่มสักนิด แล้วก็เดี๋ยวค่อยขุดหิน มาทำอุปกรณ์หิน ตรงนี้ตัดไม้ ก็ขอเวลาตัดไม้สักแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ไม้มาเกือบ2ชุดนะ น่าจะพอแล้วแหละ เดี๋ยวผมสร้างบ้านตรงนี้ก็แล้วกันนะ จะมืดแล้วด้วย เดี๋ยว ผมนอนก่อนดีกว่าคืนแรก แต่ผมจะสร้างบ้านด้วยหินนะผมไม่อยากสร้างบ้านด้วยไม้ เปิดฟ้าผ่าเดี๋ยวไฟไหม้ โอเคจะมืดแล้วนอนได้ยัง ยัง โอเคไม่เป็นไร ก็รอเวลานะ ตรงนี้ตั้งโต๊ะค้าไป รอเวลา น่าจะนอนได้แล้วแหละมั้ง เอายังอีก โอเค อีกสักแป๊บน่าจะได้แล้วแหละ ดีจ้าหมู ปึ๊บได้แล้วแหละมั้ง โอเค คืนแรกก็ผ่านไปด้วยดีนะ มา เดี๋ยวผม จะเริ่มขุดลงไป ตรงนี้ ปึ๊บ ไปเอาหิน เอามาทำอุปกรณ์หิน โอเคหินสักประมาณนี้ก่อน ก็แล้วกันนะครับ ตอนแรกก็จะเอาไม่เยอะก่อน ปึ๊บ อุปกรณ์หิน ครับดาบเหล็กได้แหละ เดี๋ยวค่อยเอาก็แล้วกัน ขวานหิน pickaxe หิน คาบยังเนี่ย คาบแล้วโอเค แล้วก็พลั่ว แล้วก็เคียว เพื่อจะทำฟาร์มนะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ตะเภาสองเท่า โอเค ไปขุดหินต่ออีกสักแป๊บดีกว่านะ ระหว่างนี้ผมก็จะเร่งเวลาอีกเหมือนเดิม โอเค ได้หินมา53บล็อก พอแล้วแหละมั้ง หรืออาจจะไม่พอ มาลองสร้างดูก่อน แต่ผมว่าน่าจะไม่พอนะเลย เดี๋ยว พลั่วอยู่ไหนพลั่ว เอาพลั่วมาขุดดินสักหน่อย โอเคสักประมาณนี้ ก็ เอามาต่อเติมพื้นหน้าบ้าน ได้มั้ง ได้แหละ โอเค เสาบ้านผมเอาเป็นไม้ก็แล้วกันนะ ตรงเสาอะ ปึ๊บ 4บล็อกพอไหมเนี่ย แล้วก็หลังคาพอแหละ โอเค แล้วก็หินนะ แล้วก็ผมก็จะเร่งเวลาอีกเหมือนเดิมนะ เร่งไปตอนที่สร้างบ้านเสร็จเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะ นี่บ้านผมเลย ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวในอนาคตไม่แน่ผมอาจจะขยายบ้านนะ เป็นแบบมีชั้น2ด้วยอะ โอเค ก็ถือว่าผมก็สร้างบ้านเสร็จแล้วนะ โอเคครับ วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย